เอามาอย่าง
หนูสายมูค่ะ
เอ้าสายมูอยู่แล้วหนูเว้าตลอด ผับป้ายอย่างนี้ค่ะ
อยากจะไปเฮ็ดบุญแล้วคนอยากไป
โอ้นี่พอดีเนี่ยมาต่อยอดเนี่ย
อ๋อ
นั่นเห็นบ่พันหนึ่ง สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่วัด แวะมา
ไอจีก็ไลฟ์สดได้ใช่ไหมลูก
นี่ไงคะ
อ๋อ
แวะมากราบปู่ย่าแล้วก็มาหาพระอาจารย์มากราบพระอาจารย์นะคะ คิดถึง
อืม
ค่ะวัดเทียนมาล่ำถวายอาปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาแล้วก็ย่าอะไรนะ ย่าอะไรนะ
เรียกกล้าว
ย่ากล้าว พัดยุงก็ตัวใหญ่แท้
เอามันมันฝนตกเข้ามาเป็นสีลูก
จังไหนจังแจ้งหอดอัน ที่ว่าหนูหนูบอกว่าฝนตกกันบ่หนูขับมาประมาณ สี่กิโลแล้ว ก็บ่มีฝนเลย
ทุกคนอ่าที่ที่เป็นอันนั้นน่ะเขาบอกว่าถ้าพี่แอนมาถึงวัดน่ะ ไลฟ์สดให้คุณหนูเบิ่งแน่พวกอยากเห็น
เอาบ่ เดี๋ยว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 ไล่ในอันนี้ก็ได้
จะอะไร
ไปไล่ในเพจบ่
บอกเดี๋ยวอ่าเอาสิเดี๋ยวพระอาจารย์ไลฟ์ในเฟซพระอาจารย์ก็ได้
เออเออเออ
แล้วแล้วก็แท็กหนูหนูก็รับ
ได้ได้ได้ เดี๋ยววันนี้วันนี้พี่แอนมีโอกาสมาบ้านดุงก็เลยมากราบ พระอาจารย์แล้วก็ แล้วก็ เออขนาดจะอะไรใน TikTok เนาะ บานี้อัน ก็เลยมาอาบน้ำมนต์
ต้องการโลแม่เขาจะมา ตกไก่ผมว่าอย่างไร
โอ้มื้อนี้หนูเล่นอยู่บ้านดุงนี่ แต่ว่าโต๊ะมันเต็มตั้งแต่เขาโพสต์งานวันแรกแล้วว่าสันเขาว่า
เดี๋ยวเต็มเขาจะจะเข้าไป
อันนี้อหย่างค่ะน้ำพ่งตินี่
ค่ะแล้วพวกบุตรพูด
<laughs> ไม่เฮ็ดดี
ซื้อโทรศัพท์ก็แถมค่ะ กับยาก็พอเนาะ ข้าวอาบน้ำมนต์หรอกเนาะ แต่เขาจะเห็นทำมนต์แล้วเห็นแต่ว่าเขาสอนทำ ก็อาบน้ำมนต์เลยเนาะ
ไม่ให้อาบ
อาบอาบ
อาบแต่ว่าบ่ได้โพสต์ว่าอาบ
จ้าเขาจะเห็นกันโทษ
พรุ่งนี้อ่าไลฟ์งานคู่ในเพจแอนนะคะแอนอรดีแฟนเพจเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวแอนโพสต์ให้ สวัสดีค่ะสบายดีพี่แอน อืม อันนี้ทีมนี่มาจากกรุงเทพตอนมื้อคืนนี้ นักดนตรีคนละทีมนักดนตรีเขามาถ่ายอยู่นี่
อืม
โต๊ะเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันอุดรมีงานเยอะอยู่นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ อุดรงานเยอะอยู่
เดี๋ยวใส่ซิปเปิดให้ได้หน่อยแล้วค่ะ
อืมของหนูมันมีฟิลเตอร์เด็
มีเดี๋ยวโลกไลฟ์สดมีเดี๋ยวเอาเนี่ยบ่มีบ่
อันมันแล้วแต่ แดงแล้วอีแม่ แขน
อุ้ยนี่สวยมากแอนเห็นไหมเดี๋ยวนะ นี่ก็ได้อยู่ได้เห็นบอลนี่
ค่ะอันนี้เออนี่งาม
อีหลากกดรับหน่อยเด้อ
งาม
อาบน้ำมนต์เขาเตรียมโตทั้งขางกัน
ไป ไปเอาผ้ามายัง
กำลังเตรียมไปเอา เตรียมกำลังจะไป
เราอาบข้างนี้เลยเนาะ
จริงๆอ่ะอาบบ่อยๆก็ดี มันจะช่วย
เอาคือจังร้านคือปูญาบอกนะ
เราไปเจออะไรมาไม่รู้
ไม่ได้เสนียดบ้าง ขจัดเสนียดบ้างอะไรบ้างให้ชีวิตเราเริ่มต้นขึ้นมาโอเค
ปัดเป่าบ้าง
ปัดเป่าออกบ้าง
ปัดเป่าออกบ้าง
ชีวิตอ่ะปัดเป่าออกบ้าง
อยากกดรับไปกดรับไปน่ะ กดรับมาเล็กน้อยเพิ่งเป็นแม่เขาเด็กมากเลยเขาทำทำแล้ว
เอ้า มันมันไม่ได้กดรับยากเด้อาจารย์
งั้นวะ
แมน สวัสดีค่ะ อ๋ออาจารย์ไรในใส่ ถามคำถามนั้นแล้วนะคะลุงบอกให้ถามเพิ่นโอ้แล้วตัดตัดบทเต
ยายเพียง
เออนั่นแหละกะ กะเอาเป็นว่าเฮาหูกัน
ยายเพียง จ้างขนาดลูกจะบาทแม่
พี่แอนไลฟ์ใน TikTok น้องอดดูเลยเพราะที่ลาวอ๋อลาวดู TikTok ไม่ได้ บ่ต้องถามนะคะขั้นขั้นวางสั่นก็คือบ่ถามเห็นเห็นมันเป็นดราม่าไปดราม่าใหญ่โตแล้ว แฟนคลับที่เขาไม่รู้ไม่รู้เรื่องว่ามันว่ามันเป็นยังไงเขาก็จะ ไปโวยวายนิดนึง แต่จริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะมันเป็นวันใหม่แล้วทุกคนเอาเป็นว่าเราก็รู้ รู้กับเราก็แค่ในในในส่วนที่เรารู้เมื่อวานก็แค่จบ เธออย่ามาเว้าอ้อมฉันไปอุดรแปดเทียแล้วเธอบ่มาหาฉันจักเทียฉันเว้าบ่
ต่อต่อ ต่อ
น้อง
หนาสดดินี่
ต่อ
แล้วก็นายลูกสาวนะ
ฮะ
หนาสดดินี่
ต่อ
บอกกันอยู่ขึ้น เอาอะไรตำกันนี่นะโอ้แม่น
ไม่ลงไงแล้ว
มันเป็นเรื่องของมัน
อ้าหน่อยนี่บ่ยาย
ของของข่อยกับเรามันก็บ่ได้มีอิหยังเขาเข้าใจกันแล้วมันบ่ได้เป็นหยังเดะ เลาบ่ได้เป็นอิหยัง แต่ว่าหมู่เจ้าไปแซวกันเออระวังลุงอิหยังคือคือมันก็จบมันเรื่องเรื่องมันก็ตามเมื่อคืนนี้แหละค่ะมันก็ไม่ได้มีอะไร
ที่ต้องกินข้าวบ่ได้ยาย
ใช่ ถาม
กินบ่
มาอย่างมาถามวันนี้แกก็ไม่อยากให้มันไม่อยากให้ถามเอาเป็นว่าเราเราอยู่ด้วยกันเรารู้รู้ใจกันอยู่แล้วว่ามันควรที่จะเป็นยังไงนะคะ หมู่เจ้าต้องเรียนรู้นิสัยข่อยกับเลาเดะว่าข่อยมักอิหยังบ่มักหยังเลามักอิหยังบ่มักหยังจั่งซี้ มันจั่งค่อยสิเข้าใจเดะ เออ เดี๋ยวจะอาบน้ำมนต์นะคะ
อยากกันหาน้ำแม่ขึ้นมาหน่อยลูกเด้อ
เอา บุญมาฝากทุกคน
อ้ำ ลูกเหยียบอันนี้ได้
หนูอ่านหนูอาบทางนี้ได้บ่
ตรงนี้เนี่ยสั่งสารเลยเด้อค่ะ ไม่เกี่ยวข้างล่าง เอาไปเอาไปได้พอดีขนาดแบบกันดีเป็นคนมาเรื่อยๆเอาเอาน้ำปลามาให้กิน เป็นหาลูกน้องเก่าหลายเงี้ยย่าง อาบข้างกลางใช่ไหมลูก ผ้าแอนแค่นั้นเออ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 
เอาตัว
อ่าได้เยอะครับ ทุกคนเลยนะ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำนี้นะ อาบน้ำแอน อะไรก็ลูก เครื่องยางงามอยู่
น้ำมันสวบ
เครื่องไม้ก็ไม่ตั้งอยู่แล้วค่ะ
นุ่มบ้าง
เป็นเป็นเป็นของน้องเพจที่อยู่บุรีรัมย์คนนี้เขาทำขนมยาเลย
มันเป็นลูกปัก
อะไรไม่ใช่กัน วันนี้แอนมีงานอยู่บ้านดู จด มาบ้างเลยลูก ลองจับโทรศัพท์มาให้น้อง
นี่แหม่โทรศัพท์ไลฟ์สดอยู่นี่ไหม
เอามาที่งานไม่ก็ได้
กล้องหลัง
เอาออกได้หนึ่งเอาออกได้หนึ่ง ไฟแบบได้ใจมากเลยนะไฟหลากสี
สาธุออนหนึ่งพันอันนี้หนูแชร์ไปที่เพจ
แชร์ไปที่เพจใช่ไหม เขาอาบก็
นะ
อาบน้ำมนต์
ที่อาบเรื่อง
นะฮะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวถามอาจารย์อาจารย์อายเป็นอย่างอาบน้ำมัน
อาจจะอาบน้ำเตีย เดี๋ยวเด้อน้ำเขาต้องเอาน้ำมาเติมอีกเด้อลูกเรื่องสักครู่
ตามดูเพิ่นเลย
ได้ครับ
เอาเดี๋ยวอีก
ของคนไม่ลูกสาธุ
ทีละคนก็ได้ลูกเอา
อืม
เอาทีละคนก็ได้เอาคนเอานี้ก่อน
พอเขาตอบ เออมันจะไม่ตัดลง TikTok ของ YouTube
อันนี้อันนี้น้ำมนต์ในการเฉพาะกิจโดยตรงว่า
อ๋อครับ
เราเราคืออะไรใช่ไหมลูก
อืม
เออ
อืม
แล้วแต่กรณี
เดี๋ยวแต่กรณีอันนี้กรณีพิเศษสาธุเด้อเอา
โอ้มันบ่สู่ไฟเนาะ
นี่ก็ครั้งนี้แหละ
โตโพธิยาโมเรสกยาหันดาจะเนเอวะ
เคลียร์กระดานจ้าเป็นเรื่องของเมื่อวานแม่นค่ะบอกเรื่องใหม่เร็วๆ
ปริภูเตเตปริวุฒายังอัปปะโตปโมปฏิสนังกัตตังสุมังคลัง
พรุ่งนี้เขาจะเจอกันแล้ว พรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมงคะสาธุ
สาธุเด้อสาธุเด้ออาหารถอดโมสันพุทธังสุขภาพไทยทั้งสองสิ่งไม่ดีออกทั้งหลาย ตัวอันคือเป็นถอดแล้วก็เสริม ค่ะเป็นน้ำมนต์ถอดแล้วก็เสริม อันนั้นเห็นไม่ไงหมู่บ้านใจสิขาดกันแล้วว่า คุณแม่น สาธุสาธุสาธุ อาบน้ำซึ่งอาบน้ำมนต์ทั้งสามมันธรรมดาได้หนูเนาะ สาธุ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  ล้างสิ่งบ่ดีล้างสิ่งบ่ดีอักขีวัตถุมงคลทั้งหลายเสนียดจันไรคนใส่มนต์ดำคนว่าให้ล้างออก ให้เหลือสิ่งดีๆแล้วก็โชคลาภแล้วก็วาสนา ถอดถอนออก เพราะน้ำเนี่ยเอามาจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ข้างใน จากน้ำมันนี้ก็ตั้งไว้ขึ้นศาลเท่าไหร่เนี่ย สาธุสาธุสาธุ เย็นดีป่ะล่ะ
เย็นแบบ
เขาจากหัวอะไรหัวหาปลายเท้าคนว่า อืม สิ่งบ่คำบ่คูณสิ่งบ่ดีอัปปีขนาดมันตัดสิศูนย์ศูนย์ไป เขาเรียกว่าล้างบ้าง เสนียด บางทีอ่ะ การสัมผัส นิดนึงแต่มีส่วนเลยนี่ แต่มาตรใส่ เดี๋ยวจะคันให้ผู้ชายได้ลงได้นำจากองค์พอดีได้เลย
ผมไลฟ์ใน ไอจีเหรอ
อืม
อาบวันละโอ่งนะ สาธุสาธุบันนี้โชคลาภวัฒนาบารมีที่ของโด่งดังเจ้าลาภต่อไปเหตุเป็นไรอุปสรรคอะไรทั้งหลายไม่ดีขอให้มาลายสูญสิ้นในจะโชคลาภสุวัสดิ์สบารมีสุขพุทธญาปรังสาธุ เรียบร้อยแล้วลูกโอเคค่ะ
เย็นเย็นนี่จังไงแล้วมันได้กินนั่น
สาธุ
ที่เห็นไหม
งานว่า
รวมเย็นเย็นแบบ เย็นเยือกเยือก
อืม
เอินแฟนคลับมาอาบน้ำนะครับ
อาบน้ำเลย
จวง
ถ้ายังมาอาบนะ
สาธุค่ะ
จวงเอาผ้าเช็ดตัวมาหน่อย
ถ้ายังไม่อาบน้ำเชิญนะคะ
ยังขอผ้าเช็ดตัวหน่อย
เอาเหล่าจะมานั่งนี่เหมือนจะสาบแล้วเพิ่นบอก
ครับ ผมก็ไปน้ำเพิ่น
เอออันนี้ผู้อัน ผู้นักร้องเพิ่นไปแล้วแม่นตลอด
อ๋อมันไปเอาชุดอยู่
อ๋อมันก็ตัว
นี่อยู่ในกระที่มันถือ ได้ยินบ่บุ
เอามันกับพี่ว่าจะตัวไปน้ำ
อืม
นี่เด้เพิ่นมาอยู่เด้เมื่อกี้นี่เด้จวง ไปที่ตัวผู้ช่วยทั้งคุณบ่ลูกไปทั้งไปทั้งคุณบ่ลูกไปทั้งไปทางของนารานั่น
นี่มันอยู่นี่
แค่เกือบไปทั้งคุณนั่นแค่เกือบย่างไปทั้งหนึ่งคนนั้นกันเลยลูกหลานไป
เอาเกิด
คนเบิ่ง สองพัน
ตองไปหยิบรองเท้าตรงนั้นมาหน่อย
แม่จ้า เป็นคนกระตังหายากมาก เขาเขาบอกยากสุดนะ
เอาเร็วเร็ว
มันใจจะฟ้องฟ้องของเป็นฟ้องสีหน้า
เร็วเร็วอายเร็ว
เขาจะฟ้องเขาได้ เขาจะไปหาเขาจะไปที่ไหนที่มันอยู่วะเพราะว่าเขาไปอยู่ตัวของได้หรอ แต่ ความสามารถของเขาเต็มๆเลยแหละความสามารถของลูกแล้วก็ เขาเรียกว่าหนูความสามารถบวกดวงบวกสิ่ง
อืม
เออ อย่าไม่ถึงจังหวะ มันก็ประกอบกันหลายๆอย่าง
แต่หนูเขามาอยู่นี่ตั้งแต่หนูบ้านมีหยังอยู่นะ
อ่า อ่าน้องน้องนุกก็ซื้อมาแล้วใช่ไหมเกล
อืม
คือทุกคนได้หมดนะแปลกสังเกตนะทุกคนโอเคหมดเลยนะ
อืม แต่แต่แต่ต้องบอกว่าการที่เราจะได้อะไรอ่ะเราต้องถ้าเราพูดอะไรไปเราต้องทำให้มันได้ด้วยสัจจะวาจา
ต้องเฮ็ดให้ได้ ถ้าจาสำ
บางและมันมีหลายคนที่บอกว่าเออรับปากว่าสิมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ว่าหอดยามบ่มากอะมันมันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะทำหรือเปล่า
อืม คุณทำได้ไหม
แมน
แต่ไปถามมาไปถามดอกการเฮ็ดโลดเฮ็ดแต่เฮ็ดไม่เฮ็ดก็แล้วแต่เธอ
คำพูด แมน
แต่ว่าจะไปว่าฉันบังคับเท่านั้นล่ะ
แมนค่ะ
ที่ที่เห็นโพสต์ด่าเต็มที่เลยเมื่อกี้นี้เดี๋ยวนี้บ่ได้ยั้งเด้อเดี๋ยวนี้อืมคันบ่แม่นนำอย่างเดียวเด้อ สาธุ
ต้องไปเอาเสื้อผ้า
นี่ไงเอาชุดชุด
บอบอมันยังอันเหยียบน้ำเจ้าของบ่ได้เด้ไปทางพี่บัดนี้
อ๋อ
ไปเบิ่งคุณนี่กอบโลด
โทรศัพท์ผู้ใดว่างอยู่ของของเจ้าบาลานเนี่ย
ไปเบิ่งพ่อใหญ่กอบรถ เบิ่งอีตองได้ปะ
แต่ในรถก็ได้
ไปอีกคันนึง เจ้าก็ลำน้ำเพิ่นบ่
แม่นครับไปนำกันตลอดครับผมเป็นครูไหมครับ
เอาอย่างครับเป็นคู่
แม่นครับ ผมก็ไปนำน้องตลอดครับดูแลน้องบนเวทีครับ
เอา ที่เราแพ้จริงเจ้านี่เตียน
แม่นครับร้องซุแนวครับ
ขอจังว่าแน่บ่ขอจังว่าแน่นบ่หลังนะ
<laughs>
เจ้าก็ฟัง
เออพระอาจารย์ก็ได้ <laughs> เขาจังว่าได้ว่าเขาจังว่าได้
ม่วนอยู่ซื่อๆดอกว่าซื่อๆม่วนอยู่
ซอขึ้นกี่โมงคะสี่ทุ่มครึ่งค่ะวันนี้ เวลาเดิมค่ะ ประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
เอาลูกสาธุน้ำเบิดแล้วน้ำพระท่าน สาธุนี่ก็เป็นมงคลนะเนาะ น้องอาบน้ำมนต์เสร็จแล้ว
เนี่ย น้องออกไป
คุณจะไปงานนะเพื่อน
นี่แหละพี่น้ำกอกกันจังหวัดในโลกน้ำกอกกันพี่กอกกัน
มาพอดี นี่เป็นหน้าดีสู้เป็นเขาสู้
สักครู่น้องก็จะมา อาบน้ำมนต์บ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวเป็นโรคน้ำมนต์อ่ะของเป็นโรค
เดี๋ยวเด้อให้เราใส่สุดให้แล้วก่อนพี่พี่ก๊อฟจะค่อยไป
เดี๋ยวน้องออกมาแล้วจะน้องเปิดผ้าแป๊บนึง ถ้ามาเว้นกับสีลูกเคยฟังอยู่ดอกเนาะอืม แม่คือคักนะ อาจารย์สีลูกอะไร
เอาพับแม่พับได้ไหนพับว่าเป็นเด้อ
อันนี้สิไปมุกดาหารตอนแรกป่ะ
เนียนค่ะถ่านี่แหละถ่าอยู่เนี่ย
พาลูกสาว
ว่า จะล็อกรถบ่
ไม่ได้ล็อกแต่อย่าเพิ่งไปแป๊บเดียว
โอ้
โอ้ยไปไงนี่
เดี๋ยวกระเป๋ามันลงไปคนหนึ่ง
จ้าแม่ มาอาบแบบนี้มันมันหนาวมันว่าหนาวอะไร
เพราะว่าสถานที่ตรงเนี้ย ถ้าถ้าถ้าเพื่อนว่าอย่างกับโลกถ้าเกิดว่าอ่า จะเดินทางต่อเพราะทุกคนก็จะว่า เอาไปใช้เต้เพราะว่านี่เป็นผ้าวัดป่าพระจะถือไว้สามผืนห้ามออกจากที่หนึ่งฟองไม่รู้ยังไง เออ จะไปร่วมเพื่อสร้างวัดใหม่ แล้วก็พุทธาภิเษกพระแต่พระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์พุทธาภิเษกเมื่อไรเพราะว่าเราเป็นคนฉันน้ำบ่อยแล้วเราฉี่บ่อยเราจะไปนั่งนิ่งๆ หลายชั่วโมงนั้นนั่นไม่ได้แต่ให้เราประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเนี่ยโอเคได้อยู่ ไปพุทธาภิเษกแค่คุ้มพอนั่งกลางของน้ำ ตอดขึ้นตอดลงตอดขึ้นตอดลงอย่างเขาจะไปเฮานั่งเลยนั่ง
อืม มันใช้เวลาหลายชั่วโมงบ่จ้าพระอาจารย์
ว้ายพุทธาภิเษกชอบเที่ยงนี่ลูก
ก็ว่าอยู่อ๋อ พี่ก๊อฟเป็นยังไง
อุ้ย
ผู้ชายถอดเสื้อ
ตอนเช้าไม่มีอะไรดูเลยเนี่ย
ว้ายผู้ชายถอดเสื้อ
เอาพระอาจารย์เพิ่นไล่ออกไป
พระอาจารย์เพิ่นเลิกไล่แล้วเพิ่นเลิกไล่แล้ว
โอ้โลกออกหรอปะ
ใช่ค่ะ วัดเดียวกันค่ะ ที่พี่แอนมารำแก้บนนั่นแหละค่ะ
แม่นี่บอกพานี่บอก
แม่คุณพาลูกถูกต้องนะ
เบิร์ดแล้วป่ะเนี่ย
แล้วแล้วคุณตลาดคุณจะกระเป๋า ใบเดียว ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ถือขึ้น กระเป๋าใบเดียว ขอพรได้นะลูกเด้อขอพรเด้อขอพรปู่ย่าเด้อ อ่า แอนแอนไม่ได้จะปีแล้วเหรอก็น่าจะยี่สิบเก้า
ไม่ไม่หมายถึงว่าพี่แอนมากี่ปีแล้วโอ้
อ๋อมากี่ปีแล้ว อ่า ตอนตอนที่ผสมกับมาเทนกับมาครั้งหนึ่งสองครั้งอยู่กับว่าโดนบันไดแล้วก็
มัน ไม่ใช่แบบว่าเป็นสิบปีแล้วป่ะ
จะมีอยู่สาวน้อยเนาะสาวน้อย พอลงจากลูกลงจากสาวน้อยมันมาลูกจากมานี่ปุ๊บโอเคลูกก็มาไหว้ครูถูกต้องมาก็เริ่มสตาร์ท น้องเก่ง ลูกเก่ง เก่งบวกเฮงเก่งบวกเฮงบวกความสามารถ
อืม
แมันบอ เป็นผู้หญิงที่สวยและเสียงดีแมันบอแล้วงามพร้อมได้บ่นี่เนาะ
จะบอกว่างามได้แม่บอกว่างามได้หรอ
ไม่ได้เด้อ
อะไรนะ
เจ๊สอนเขาหาได้ของได้ตัวมาเนาะ
บัตรที่ปอกุ้งเผาไปไอ้นี่เลยค่ะ
เออ
ไปถามที่เพจปอกุ้งเผาเลยนะคะปอปิ่นเกล้าเนาะปอรักซีเขาบ่ได้ซื้อซื้อบ่ได้
ไปหน่อยก็ฝนตกมันสีชมพูน้ำเด้อ
ไปจักมือค่ะพระอาจารย์
พรุ่งนี้ก็กลับแล้วลูก พรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะอยู่นานนะพรุ่งนี้ก็น่าจะไปแบบเอาต้นเงินไปให้เขาแล้วก็นู่นนี่นั่นไปร่วมแล้วก็ อ่า เครื่องยังหลัง เพราะว่าครับค่าเทียบเทียบพาพระอาจารย์โอนไปแล้ว ยอดคนดูยังยังเยอะอยู่นะลูกยังพันเจ็ดอยู่นะตรงนี้นะแต่ว่าถ้าคนของคนเอกถ้าคนเอกก็ที่ห้าพันหมื่นเนาะห้าพันเนาะ
ค่ะ
เราอาบน้ำให้ลูกแล้วอาบน้ำมนต์ให้ลูกเสร็จแล้วก็จะเดินทางต่อ มุกดาหารพรุ่งนี้ใครจะเข้ามาหาก็ เย็นเย็นเด้อบ่ายๆเด้อ วันที่สามสิบ มีงาน แกเขาบอกว่าที่ตรงนี้เพชรแห้งหลอกคนพาพาไปเอาเลขกับบืนบกบืนยังอยู่สินะจนเจะของหน้าที่บอกเลิกเลินเบิ้ลพระประมาณนี้บัดนี้ก็ได้มาอาจารย์นิมนต์ถึงว่าค่ะ
ไปแม่พี่ก๊อฟ
ก็ได้ว่า ถ้าผิดอาจารย์ที่สภาพเลยเอาไม่ใช่ขี้ตมร้ายมันเฉพาะเป็นมนต์อกโลกมันก็ยังป่าลูกกองคือยังบอกเป็นป่าบูขี้ตมเด่นอยู่วะเนาะ
เร็วเร็วค่ะ
อุ้ยชุดสีเดียวกันเลยสีเหลือง โอเอแอน
พระพระอาจารย์อ่อนซ่อนซอค่ะ
มาจากไอคอนซอ
เออ
ครับ
ก็สิเป็นซอได้เด้อ
สาธุ
เออจะสิเป็นสอ
ก็อยู่นี่แหละเด้อ
แต่แต่ฟิลเตอร์นี่ได้อยู่นะลูกนะฟิลเตอร์นี่โอเคอยู่นะ
ใช่ค่ะ
เออจากคนขี้เหร่ก็กลายเป็นสวยจากคนสวยก็สวยไปแล้วก็สวยยิ่งขึ้นไปเจ้
สาธุค่ะแม่
อ๋อ
เย็นขึ้นทางนั้น เย็นเราได้กินขี้หินไหมหินหินแบบ
ค่ะ
หิน
อันนี้องค์องค์นี้นะครับเป็นตั้งวัดได้หลวง
เย็นปะคะ
แม่กาองค์ก็ได้เอาขึ้นมาไว้น้ำปู
เย็นแบบเย็นเยือกเยือกเย็น บอกว่าถึก
เห็นน้องแอนมาวัดทีไรรู้สึกขนลุกค่ะ
สาธุค่ะ
กับอะไรคือปลั๊กไฟได้หนู
อ๋อให้เปิด
คือมันในเพราะว่าคนผู้ที่ติดต่อเขาน่ะ ติดต่อยาก นอกจากแบบว่าจะบอกว่าไปยืมที่
คนนะ
ไปยืมที่ตลาดแต่ว่าแต่ว่าเวลาเราลงเดินคือเราต้องใช้นี้โลก สวย
หลวง
สวยมาก
บ่บ่มักจังไหนแท้แม่จวง
เก้าสิบ
ไม่ทำไมเป็นแบบนี้ก่อน
ทำไมบอก
อีกใบหนึ่งกำลังมาแต่ว่ายังของยายอยู่เนี่ย เวลาวิถีคือผ่าได้ว่าใส่ได้กับท่านว่าแต่ว่าบัตรเท่าวันในคุณบ่บัตรเนี่ยผู้ถาวันในคุณบ่ ผู้หัน ใบ บางพันสามได้บ่เนี่ย
อ๋อ
แปดร้อยห้าร้อยประมาณอะไรย่าย
ฉันมีวาสนาเนาะ
อุ้ยจะว่าเถอะลูกลูกไอ้จะซื้อลูกได้มาสามใบเพื่อนนั่น เนาะ
หาไม่คนซื้อให้เนาะ
มีล่ะแหม่
ไม่ทำไมเป็นแบบนี้ก่อน ไอจีเจ้าอะ
ฮะ เอ้าไม่เป็นจังซั่น
เอา
อ๋อไอจีข่อยคือเป็นจั่งซี้ แห้งแล้ว
ไอ้ ต้องเป็นมงคล เดือนพฤษภาจะมีอะไรที่เดือนเมื่อกี้นี่แหละมันจะมีอะไรที่แบบว่าเหมือนตกหลุม แต่ก็มันดูเหมือนชุลมุน กรกฎาสว่างมาก มิถุนาปรับเปลี่ยนระบบของตัวเองใหม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เพื่อนอะไรอ่ะอยากได้อย่างก็คือแบบว่า คือจนวันหนึ่งคือแบบว่าทุกอย่างมันมาพร้อมหมดจนแบบว่าเออที่มันประมาณ คือ สว่างมากตั้งแต่สามกรกฎาคมต้นไปโอเคมากเลย ใครไม่มีงานแต่เรามี
แต่มิถุนาก็คือ
ก็ได้อยู่ดีอยู่แต่ว่ามันจะช่วงช่วงกลางเดือนไปแล้วทุกอย่างจะเคลียร์โล่งหมดเลยมันจะไม่มีอย่างที่ต้องมาแบบว่า ปวดประสาท
อะไรที่ไม่ดีนะคะไปเลยค่ะ
บุกได้มาก รับกล้องแล้วลูก เป็นเรื่องดีที่สอบเลยว่า ผมพัก แอน
ปู่ย่าคุ้มครองค่ะ
นะเงินเงินเงินเรื่องถึงมาใจกับของเงินอะไร ที่ไม่กับของอยู่คุณนะจะมาซื้อปี ไก่ป้าเชื่อตีกับอีกเก้าสิบหกกิโลที่ฮอดบ้านเลยค่ะ ก็เป็นยังบุญอยู่
คนใน ท่านเลยบอกค่ะ
อะไรก็ลูก อ่าอันนี้คือคุณก้อยของอาทิตย์คลินิก
อืม
อาจารย์อยากได้อะไร ได้ไหม อาจารย์หมุนนะหมุนหน้ามาดิ บอกบอกที่ดีเลยทำมาลูกกูแขนมาแล้วผู้ขับรถมา
ไม่ไม่ต้อง
ไปที่โซกที่มาน
ไม่
อ่าเดี๋ยวจะบอกอย่างหนึ่งนะ
<laughs> ล่าสุดคือออกไม่ได้ด้วย
เอา เอาออกเลย
จวง